รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะดิฉันเพชรีพรหมช่วยค่ะ
สวัสดีครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ค่ะเช้าๆแบบนี้วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากสำหรับเด็กๆด้วยนะคะนั่นคือเรื่องของกิจกรรมอานาปานสติเด็กที่รายการเราจัดขึ้นนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
12 แล้ว
ฮะเหรอ
ค่ะ 12 แล้วเรียกว่าเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้นะคะ13
ครับ
ก็ต้องรอไปปีหน้านะคะครั้งนี้จัดขึ้นในวันที่
ครับ
15 พฤศจิกายนนะคะเด็กๆที่จะมาร่วมกิจกรรมนี้จะต้องอายุ 13 ถึง 16 ปีทั้งชายและหญิงท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะ
เอาละ
ธรรมบท
เราวันหลังน่าจะมีเห็นมีแบบมีประกาศเรื่องนี้มีเด็กใช่ไหมกับมีเจ้าหน้าที่ช่อง3
ค่ะ ค่ะ
วันหลังเราน่าจะจัดไหม
จัดอะไรคะ
แฟนๆรายการเราอะ
ค่ะ
มีน่าจะมีโครงการนี้ไหมเดี๋ยวเราไปคิดกันก่อนไหมปีหน้า นะ
อ๋อแต่ว่าของเราเนี่ยนะคะเดี๋ยวสิ้นปีเราจะให้ คุณผู้ชมนะคะซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะ
มาร่วมรายการ
แจ้งความจำนงใครอยากที่จะมาชมรายการของเราในช่วงของปีใหม่เนี่ยนะคะเราจะบันทึกเทปกันในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ที่อาคารมาลีนนท์นะคะ
ครับ
รับจำนวนจำกัดค่ะให้โทรศัพท์เข้ามาได้ค่ะตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้เลยนะคะโอ้โชคดีที่ไอ้เตือน
ครับ อ่ะ
นั่นลืมไปแล้ว
ก็หมายความว่าตอนนี้เราเริ่มเปิดรับสมาชิกรายการแฟนๆรายการของเราละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มาร่วมรายการเอาละก่อนที่ไปสนทนากับแขกรับเชิญของเราต่อกันนะครับ ธรรมบทยังอยู่ในหมวดของพระอรหันต์นะครับวันนี้ธรรมบทก็ บอกว่าผู้ไม่เชื่อใครง่ายจนกว่าจะพิสูจน์ด้วยตนเอง ผู้รู้แจ้งพระนิพพาน ผู้หมดการเวียนว่ายตายเกิด
ค่ะ
ผู้หมดโอกาสที่จะทำดีหรือชั่ว ผู้หมดกิเลสที่ทำให้หวัง ห้าประเภทนี้แลเรียกว่ายอดคน ยอดคนคำนี้ก็คือบรรลุนิพพานหมดสิ้นอาสวะกิเลสหมดแล้ว
ค่ะ
นะ
เรียกว่าเป็นไปอย่างนั้นเองนะ
ปลอดนะ ปลอดหมดเลยนะครับอ้าว
ค่ะ ใจไม่ได้ไปปรุงแต่งอะไรแล้วแต่ว่ามนุษย์อย่างเราเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะปรุงแต่งเยอะแล้วก็ทุกข์เยอะนะคะ อาจารย์ศุภวรรณ กรีนเนี่ยนะคะท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราทุกๆคนแหละมีความทุกข์ทั้งนั้นไม่ว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าจะทำยังไงเนี่ยให้เราเนี่ยมีสติแล้วก็ไม่ทุกข์
อืม อืม
นะคะอาจารย์สอนที่เมืองนอกด้วยบอกว่าคนต่างชาติเนี่ยนะคะจะไปพูดเรื่องของศาสนาเนี่ยไม่ได้แต่ว่าจะให้พูดในเรื่องของใจ
อืม อืม
นะว่าถ้าหากว่าอยากจะหลุดพ้นจากความฟุ้งซ่านความวุ่นวายเนี่ยคุณต้องรู้จักใจก่อนรู้จักจิตก่อนนะ
อืม อืม
แล้วถึงจะไป พบกับความสุขได้
ครับ
นะคะส่วนคนไทยเนี่ยง่ายหน่อยเพราะว่าคนไทย
อืม
คุ้นกันดีในเรื่องของศาสนาพุทธ
มีทุนอยู่แล้ว
มีทุนอยู่แล้วนะคะและยิ่งวันนี้
อ่า
คนที่ชมรายการของเราก็เรียกว่ามีทุนอยู่แล้วเหมือนกัน
อืม
ถ้าไม่มีทุนคงจะไม่ชมนะคะคงจะเปลี่ยนช่อง
อืม ไม่มีทุนไม่ตื่นหรอกเช้าขนาดนี้
ใช่ไหม
<laughs> ต้องมีทุนนะ
ค่ะเอาละค่ะไปฟังเรื่องราวของอาจารย์ศุภวรรณกันต่อเลยค่ะ
เอาละ เชิญครับ
นี่ก็หมายความว่าเราเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นละ
ค่ะ
อืม
ก็เริ่มศึกษา ก็คือก็เริ่มอ่านหนังสือธรรมะของท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยมากขึ้นก็เลยเข้าใจว่าโอ้พระเจ้าท่านสอนอย่างนี้เองสอนเรามีจิตว่างอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็ มาพบกับหลวงพ่อท่านอาจารย์โกวิทเนี่ยแนะนำให้รู้จักกับหลวงพ่อเทียน
อ๋อ
อืม
รู้จักหลวงพ่อเทียน
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่หลวงพ่อเนี่ยสอนเรื่องสติปัฏฐานสี่
อืม
เรื่องฝึกสตินะคะ
ค่ะ
ครับอืม
ที่อาจารย์ เริ่มที่จะค้นหาเริ่มที่จะศึกษาในทางธรรมมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วในชีวิตที่อาจารย์ได้นำมาปฏิบัติควบคู่กับการศึกษาทางธรรมของอาจารย์มีไหมคะที่นำมาใช้
อ๋อค่ะมีค่ะก็คือพอจากช่วงนั้นแล้วเนี่ยก็เริ่มปฏิบัติแล้วก็มีประสบการณ์ทางธรรมใช่ไหมคะแล้วชีวิตเนี่ยมันก็ไปเรื่อยๆมันก็ไปเรื่อยๆพอ สิ่งหนึ่งนะคะ ที่มันเด่นออกมาก็คือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยดิฉันรู้ว่าเป้าหมายของชีวิตเนี่ยมันควร จะไปไหน
อืม
คือในช่วงที่อยู่ธรรมศาสตร์นะคะก็รู้ว่าเราจะต้องพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยนะสงบอย่างนั้นอีก
ครับ
ทีนี้พอไปเจอปัญหาชีวิตอะไรต่างๆแล้วใช่ไหมคะดิฉันก็รู้สึกว่าเราจะต้องมาทำสมาธินะต้องฝึกสติทำสมาธิเพื่อ
ค่ะ
อืม
ให้จิตใจของตัวเองสงบอีกทีพอตัวเองรู้ธรรมะแล้วทั้งที่ยังอยู่ประมาณปี3ปี2ปลายๆขึ้นปี3อย่างเงี้ยดิฉันเรียกว่าทุ่มเต็มที่ก็คือ อยากที่จะให้คนเนี่ยมารู้ธรรมะของท่านอาจารย์พุทธทาสมากขึ้น
อืม
ก็เลยเรียนน้อยแต่ทำกิจกรรมมากมาตั้งกลุ่มศึกษาชีวิตแล้วก็ประกาศในหนังสือพิมพ์โอ้ยพอหนังสือพิมพ์ลงแล้วเนี่ยจดหมายมาเป็นร้อย
ค่ะ
ทุกวันนี้เป็นกองๆเลยก็เลยต
อืม
อบปัญหาเนี่ยให้กับเขาคือ ฟอร์แมตที่ทำก็คือหนึ่ง ให้ความอะไร ให้กำลังใจเขาก่อน
อืม
คนที่เขาทุกข์นะบอก ไม่ต้องกลัว อย่างคือมีทางออกก็คือว่าเราจะพยายามดึงเขาเข้ามาธรรมะแล้วก็ พยายามที่จะเป็นเพื่อนเขาอะคุยกับเขาบอกว่านะเราจะให้ก็พูดแบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีบางคนที่เขาเขียนจาหน้าซองถลังเพราะว่าศาสตราจารย์ศุภวรรณ
อืม
พิพัฒนวงศ์เขาคิดว่าเราเป็นอาจารย์อะไรอยู่ที่หารู้ไหมว่าที่จริงเราเป็นแค่นักศึกษา
อืม อืม
นักศึกษา
ปี
อืม
อ๋อคนที่ส่งมานี่ก็เป็นประชาชนทั่วไปไม่ใช่นักศึกษาในมหาวิทยาลัย
3 ประชาชนโอ้เนอะไม่ ทั่วไปเลยทั
อ๋อเหรอ้
งประเทศก็ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
อืม
อ๋อไม่ใช่หนังสือพิมพ์ของมหาลัยอ๋อเป็น
อืม
ไม่ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ของ นี่ควักตังค์หรือลงฟรีฮะ
ก็ลงเขาก็คงเสียนิดเดียวเองแหละ
นิดเดียว
อืม
ที่จริงเนี่ยนิดเดียวนะ
อ๋อ ค่ะ
แต่แสดงว่าคนทุกข์เนี่ยมีเยอะ
มีเยอะ
อืม
คือความรู้เหล่านี้เนี่ยได้มาอย่างไรที่กี้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นี้คุณแหม่มถาม
ค่ะ
อืม
ก็ได้มาจากนี่แหละธรรมะเนี่ยโดยตรงซึ่งที่
อืม
อืม
จริงเนี่ยมันเข้ามาในตัวเราเนี่ยโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติแล้วเราก็ถ่ายทอดออกมาเป็นธรรมชาติ
ครับ
ใช่ไหมคะโดยที่จริงตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ตัว
ค่ะ
อืม
เราไม่รู้ตัวว่าเราเพราะว่าที่จริงเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราทุกข์เนี่ยนะไปอ่านปัญหาของคนเนี่ยโอ้โหซึ่งมันปัญหาหนักๆทั้งนั้นน่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกข่มขืนด้วยญาติของตัวเอง
อ๋อ
ญาติสนิทของตัวเอง
อืม อืม
อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย แล
อืม้
วดิฉันยังให้เขาเนี่ยมาพบเพื่อที่จะพยายามที่จะเป็นเพื่อนเขา
อืม
อะไรที่จะคือหลักๆก็คือให้กำลังใจเขาแต่ไอ้การให้กำลังใจกับคนที่กำลังทุกข์เนี่ยหมายความว่า เราจะต้องไม่ทุกข์